สวัสดีค่ะ จ้า มื้อนี้ได้ของมาจากนาจ้าพี่น้อง จะเก็บของมาจากนาเยอะแยะเลย จ้า ของมาจากนาพี่น้อง เก็บถั่วมาจ้า มีของหลายอย่างเลยจ้า เก็บมาจากนาทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้าเห็ดจ้า จะมาพาดูวิธีล้างเห็ดจ้าทุกคนจ้า มะละกอพี่น้อง เก็บมาใหม่ๆสดๆ มาแต่นาเด้อพี่น้อง แต่เฮาปลูกไว้นาค่ะ มีลิ้นฟ้าด้วย พี่น้อง มาฮอดบ้านกะได้มาพี่น้อง เก็บมาตำพี่น้อง เก็บมาแต่นาเด้อจ้า บักหุ่งมาตำ เพิ่งจะมาฮอดบ้านเนาะจ้า ไปนามาจ้า มีเพกาด้วยนะคะทุกคน แต่ถั่วนี่พี่น้อง ถั่วสดๆจ้า ถั่วสดๆพี่น้อง เก็บมาแต่นา ว่าได้เอาอันหัวก็จะออกจากถุงเสียเข้าตู้เย็นไว้ จ้ะ เห็ดพี่น้อง เห็ดจ้า จะมาดูวิธีล้างเห็ดกันนะจ้า เดี๋ยวนี้เห็ดทาเด้อจ้า เห็ดทาจ้าพี่น้อง เห็ดทา เอามาป่นพี่น้อง เอามาป่นเนี่ย ถ้าได้ล้าง วิธีล้างเห็ดทาเด้อพี่น้อง ต้องต้มน้ำร้อนลวกก่อนจ้า ถึงจะล้างได้จ้า วิธีล้างเห็ดทา แต่ดอกงามๆพี่น้องจ้า เห็ดทาจ้าพี่น้อง เห็ดทา เก็บมาใหม่ๆจ้า เก็บมาใหม่ มื้อนี้บ่ให้เฒ่าเด้อจ้า มื้อนี้บ่ให้เฒ่า ซุปแซ่บพี่น้อง มาจ้า มาดูวิธีล้างเห็ดทากันเลย เฮาสิล้างน้ำเลยบ่ได้พี่น้อง ต้องต้มน้ำร้อนลวกจ้า จ้า ต้มน้ำร้อนลวกจ้า ที่ลวกเห็ดทาเด้อจ้า จ้า วิธีล้างเห็ดทา เฮาจะต้มน้ำร้อนเนาะจ้า ต้มน้ำร้อนให้ร้อนๆแล้วก็ไปเอาเห็ดทาลงจ้า จะได้ล้างง่ายนะจ้า เห็ดทาจะได้บ่มุ่นบ่เละเนาะจ้า วิธีล้างเห็ดทา ถ้าเฮาบ่ต้มน้ำร้อนใส่พี่น้อง เห็ดทาก็จะเละ ล้างออกมาแล้วก็จะบ่เป็นดอกให้เนาะจ้า จ้า วิธีล้างเห็ดทาเด้อจ้า ต้มน้ำร้อนให้พออุ่นๆเนาะจ้า จ้า หม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้อง น้ำร้อนแล้วเด้อจ้า เอาเห็ดลงจ้า เห็ดลงลวกเลย เห็ดเฮาจะได้บ่มุ่นเนาะพี่น้องจ้า วิธีล้างเห็ดเด้อพี่น้องจ้า วิธีล้างเห็ดจ้า เพราะเห็ดเฮาต้องใส่น้ำร้อนจ้า ถ้าบ่ใส่น้ำร้อนจ้า เห็ดก็จะแตกจ้า บ่เป็นดอกสวยเนาะจ้า เอาแช่ไว้นิดนึง คนจ้า วิธีล้างเห็ด วิธีล้างเห็ดทาเนาะจ้า เห็ดทาจ้า เห็ดทา เห็ดทา วิธีล้างเห็ดทา จ้า มาล้างเห็ดช่วยกันพี่น้อง ล้างเห็ดเด้อจ้า ดอกงามๆพี่น้อง จะล้างเห็ดพี่น้องจ้า วิธีล้างเห็ดทาเด้อจ้า อันนี้คือเห็ดทานะจ้า คือเห็ดทาดอกงามๆจ้า มื้อเช้าสิซุป เตรียมผักมากินกับแล้วเรียบร้อย น้องดอกงามๆ อวบๆ จ้ะ เห็ดทา บ้านเฮาฝนตกมาก็มีแนวกินแล้วเด้พี่น้อง สะออนเนาะพี่น้องเนาะ สะออนดอกเห็ดมันแหน่ เฮาก็ค่อยลูบๆ เนาะจ้ะ เฮาลวกแล้วแล้วบ่ต้องย้านว่าเพิ่นสิดอกหลุดดอกหยังเนาะพี่น้อง อันนี้หลุดตั้งแต่ก่อนที่อัน จ้ะ หลุดแต่ก่อนที่เฮาสิอันเอามาลวกเด้อพี่น้อง ล้างเห็ดพี่น้อง มาล้างเห็ดซอยนี่เด้อ แล้วเบิ่งนี่มีแต่ดอกจูๆ เป็นตาฮัก จ้ะ วิธีล้างเห็ดทาเนาะจ้ะ จ้ะ เห็ดชนิดนี้ เอามาเฮ็ดน้ำพริกแซ่บแซ่บพี่น้อง เอามาหมกใส่ผักอีตู่ก็แซ่บเนาะจ้ะ ผักนางรักก็แซ่บจ้ะ บางคนมันก็หมกเอาพี่น้อง แต่ว่าหนูนาสิซุปเนาะจ้ะ ซุปเอา ซุปเอา ผลเบิ่งผักกินกับพี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งผัก แล้วเบิ่งผักเด้อ อันนี้น้ำที่สี่เลยเด้อพี่น้อง น้ำที่สี่จ้ะ สี่น้ำแล้วจ้ะ สี่น้ำแล้วเฮาสูงขึ้นเลยพี่น้อง น้ำที่สี่เรียบร้อยจ้ะ ล้างเห็ด น้ำใสสะอาดแล้วจ้า จ้ะ เรียบร้อย ดูได้เลยค่ะ เรียบร้อยเลยพี่น้อง จะล้างเสร็จแล้วเด้อ นี่จ้ะ เห็ดที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มะละกอก็มาแต่สวนเนาะจ้ะ แซงก็มาแต่สวนจ้า เนี่ย สะออนเนาะพี่น้องจ้ะ ถั่วกรอบๆ จ้ะ แล้วก็มีจ้ะ เพกาหรือลิ้นฟ้าเนาะจ้ะ เอามากินกับซุปเห็ดจ้ะ พอเก็บเห็ดได้ เห็นได้เห็ด ฟ้าวเข้าสวนพี่น้องจ้ะ ฟ้าวเข้าสวนเลย ไปเก็บเอาผักไว้ถ้ามากินกับ ดูสิเนี่ยพี่น้อง ลิ้นฟ้าเนาะจ้ะ หรือว่าเพกา มีถั่วพูด้วยจ้ะ ถั่วพูก็มีจ้ะ ถั่วพูก็เก็บมา บ่ดกดอกพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นก็อยากลอยๆ แล้วเนาะจ้ะ เอ็นใดก็ได้ ก็บ่ดกคือช่วงหน้าฝนใหม่ๆ จ้ะ ก็พอได้อยู่ได้กิน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนำจ้ะ คลิปนี้เอาไว้ที่นี่ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิพามาซุปเห็ดจ้า ผักก็รอแล้วเนาะพี่น้อง มีผักรอกินกับแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาซุปเห็ดกัน ซุปอันนี้ก็แค่เฮาล้างไว้เนาะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันเป็นกลางคืนจ้ะ พรุ่งนี้เช้าถึงสิซุป มื้อนี้มีกับข้าวแล้วจ้า นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินกับ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะ ขอบคุณหลายเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณแล้วค่ะ